ทีนี้มาถึงหลังนี้แล้วครับที่เราเห็นอยู่นี่
ค่ะ อันนี้หลังนี้นะคะค่ะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะเนี่ยค่ะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นที่เราตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีสวนนะคะ มี เก้าอี้นั่งเล่นได้นะคะหน้าบ้านนะคะค่ะอันนี้จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดใครไม่มีไอเดียนะคะไม่รู้จะ ตกแต่งบ้านยังไงนะคะแล้วก็รักบอกเลยว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งแพงนะคะอะไรที่เราไม่รู้นะแพงแล้วอาจจะไม่ดีด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดให้มืออาชีพอย่างเราซึ่งแต่ง บ้านตัวอย่างเป็นประจำเนี่ยเรารู้ที่ ซื้อวัสดุนะคะ เรารู้ที่ซื้อวัสดุซื้ออุปกรณ์ในการแต่งบ้านนะคะให้เราแต่งบ้านให้ดีกว่าค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะตรงนี้ เข้ามาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะห้องนั่งเล่นนะคะมีชั้นวางทีวีค่ะ ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นห้องโถงที่กว้างมากจริง
ค่ะอันนี้เป็นห้องโถงกว้างเลยทีเดียวนะคะสามารถรับแขกตรงนี้ได้นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะกว้างค่ะ แล้วก็ ข้างล่างมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ ห้องน้ำ1ห้องจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะค่ะอย่างที่บอกนะคะกระเบื้องฝ่าจะมาปูในห้องน้ำได้เนี่ยได้มีการออกแบบให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะนั้น สีทุกอย่างนะคะจะลงตัวแมทกันนะคะค่ะอันนี้เป็นห้องน้ำด้านล่างค่ะ อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนรักเองนะคะคุณทอมก็ตอนแต่งบ้านนะคะ ใช้เวลา 3-4 เดือนกว่าจะไปซื้ออุปกรณ์แต่งบ้านเสร็จแล้วเวลาซื้อมาจริงๆนะคะ
ครับ อืม
มันไม่เข้ากันค่ะ มันแบบว่าไอ้นู่นสีหนึ่งไอ้นี่สีหนึ่งตอนนั้นที่ยังไม่ได้ทำบ้านขายนะคะ
ครับ
แล้วก็แต่งบ้านตัวเองเนี่ยแต่ว่าพอมาแบบนี้ค่ะเขาจัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ ตรงนี้มีห้องครัวด้วยนะคะ ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะห้องทำครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ที่
ควบคุมไฟ
ควบคุมแผงไฟนะคะแผงควบคุมไฟฟ้าภายในบ้านนะคะตรงนี้
เพราะว่าบางทีถ้าเกิดบ้านเราเกิดมันจะมีติดตั้งแอร์หรือว่าซ่อมอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะปิดไฟบางส่วนบางชั้นได้ไม่ต้องปิดทั้งหลัง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เวลาไฟดูดไฟช็อตนะคะ
เรามีตัว safety
ก็มีตัว safety ค่ะนะคะอันนี้สำคัญนะแล้วว่า
อ๋อ สำคัญครับสำคัญนะ
นะอย่างที่เขาบอกไฟฟ้าลัดวงจรอะไรพวกนี้ค่ะนะคะตรงนี้มันจะตัดไฟเลยค่ะนะคะ
ครับ
อันนี้สำคัญมากๆค่ะนี่เป็นห้องครัวนะคะที่เราจัดแต่งไว้ให้ ทุกอันเลยค่ะทุกโครงการของเราทุกหลังนะคะ
ทุกหลัง ทุกหลังก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะเป็น เราจะทำเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้อย่างที่บอกว่าเคาน์เตอร์ครัวนะคะก็คือทำด้วย อิฐมอนแดงเหมือนกัน
อืม
อิฐมอนแดงนะคะก่อฉาบแล้วก็ปูกระเบื้องทับอีกทีหนึ่งค่ะนะคะก็คืองานเราจะพิถีพิถันนะคะทำให้กับลูกค้าค่ะนะคะสิ่งที่ลูกค้ามองไม่เห็นเราก็ไม่ได้หมกเม็ดนะคะเนี่ยค่ะเราปูกระเบื้องให้ลูกค้าเวลาลูกค้ามาอยู่เนี่ยเขาจะได้เอาพวกนี้ พื้นที่เหล่านี้เอาไว้ใช้วางของกินของใช้ได้
เก็บอุปกรณ์เครื่องครัวได้
ใช่ค่ะเพราะว่ามันสะอาดค่ะนะคะมันสะอาดนะคะตรงนี้นะคะก็สามารถเอาไว้วางอุปกรณ์จานชามอะไรได้หมดอะค่ะนะคะเราทำไว้สะอาดทุกขั้นตอนนะคะเพราะนั้นเวลาลูกค้าเอาไปใช้ต่อเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไว้วางของกินของใช้ได้ค่ะไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่สะอาดนะคะค่ะเดี๋ยวตรงนี้ต่อมาก็คือห้องใต้บันไดนะคะเนี่ยค่ะเราใช้ห้อง
ครับ
มันเป็นพื้นที่ส่วนที่เหลือใต้บันไดนะคะแล้วเราก็มาทำเป็นห้องเก็บของค่ะนะคะห้องเก็บของที่ เวลาเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องก้มนะคะคุณทอม
นั่งกล้องครับผมสูง 165
<laughs> มันสูงมาก <laughs> มันสูงมากค่ะ
ผมสูง เพราะว่าบางทีบางที่เนี่ยเราเห็นบ้านบางที่ก็มองว่าไอ้ใต้บันไดก็จะปล่อยโล่งไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยสามารถทำเป็นห้องเก็บของเก็บอุปกรณ์เลยได้
อันนี้ ใช่ค่ะนะคะเราทำเป็นห้องเก็บของค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะคะ
จุดเด่นของโครงการของฟ้าเคียงดาวอีกอย่างก็คือเรื่องของบันได
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ
เดี๋ยวผมสะดุดตาช่องแสงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นช่องแสงนะคะที่ เราทำเอาไว้ให้นะคะเวลาที่เราเปิดผ้าม่านออกไปนะคะแสงก็จะเข้ามานะคะทำให้ตรงทางเดินบันไดค่ะมันสว่างนะคะซึ่งอันนี้ก็สำคัญนะคะการที่ทำช่องแสงเอาไว้บันไดจะได้สว่างกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การมีช่องแสงเยอะๆเนี่ยค่ะจะทำให้แสงแดดผ่านเข้ามา คือบางทีเราไม่ได้ออกไปนอกบ้านเลยเรา ฝังตัวเองอยู่แต่ในบ้านนะคะแต่การที่เรามีหน้าต่างเยอะๆเนี่ยค่ะก็จะทำให้เราได้รับแสงแดดไปด้วยแสงแดดเป็นสิ่งสำคัญนะคะมนุษย์ถ้าไม่ได้รับแสงแดดนานๆนะคะเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะเพราะนั้นเราทุกที่ของเรานะคะเราจะมีหน้าต่างเยอะมากค่ะเพราะนั้นลูกค้าตอนเช้ามาตื่นมาเปิดหน้าต่างเนี่ยค่ะแสงก็เข้ามานะคะแสงจะทำให้เราสดใสขึ้นนะคะค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ เนี่ยค่ะห้องนอนเล็กค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะจะเราอยู่หลังโรงงานอิชิตันค่ะ
นี่ครับตอนนี้เราจะบอกจะได้นึกภาพออกว่าเราอยู่ที่ไหนโครงการที่อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
อำเภออุทัยนะครับตำบลอุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ที่เราเห็นไกลๆนู่นนะครับนู่นนะนู่นเห็นไกลๆนู่นก็คือ
ค่ะ
โรงงานอิชิตัน
ใช่ค่ะเราอยู
ด้านหลัง่
ติดกับเขาเลยนะคะค่ะรั้วติดกันเลยค่ะนะคะโรงงานอิชิตันค่ะใครที่ทำงานแถวโรจนะเนี่ยค่ะตรงนี้เหมาะมากๆค่ะ
ติดกับเขาเลย ยันถ้าเกิดใครทำงานอยู่ในย่านอุตสาหกรรมโรจนะเนี่ยก็คือว่ามันสามารถที่จะเดินทาง ได้สะดวกมันสามารถเข้าโค้งประตู
ใกล้เลยใช่
C ประตู A ประตู B อะไรเงี้ยมันเชื่อมถึงกันได้หมด
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่อยู่ทำงานอยู่ในส่วนอุตสาหกรรมโรจนะเนี่ยก็จะสะดวกเลย
ใช่ค่ะนะคะลูกค้าที่ทำงานบริษัทก็ได้นะคะลูกค้าที่ ทำงาน ส่วนตัวก็ได้ค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์นะคะค้าขายในตลาดสดเรามีลูกค้าที่ค้าขายอยู่ในตลาดเนี่ยเยอะพอสมควรค่ะอันนั้นก็สามารถกู้ได้นะคะเพียงแต่ว่า
ที่สำคัญตอนนี้ส่วนใหญ่บางคนก็จะประกอบอาชีพพิเศษ
ค่ะ
หรือบางคนก็ใช้เป็นอาชีพหลักเลย
ค่ะ
ก็ขายสินค้าออนไลน์
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดค้าขายแบบส่วนตัวเนี่ยค่ะก็อยากจะให้ลูกค้าเก็บบิลซื้อบิลขายเอาไว้ค่ะนะคะเก็บบิลซื้อบิลขายเอาไว้
ไลฟ์สดขายอะไรนี้
<coughs> แล้วก็ เอาเงินเข้าบัญชีอยู่เสมอค่ะนะคะเอาเงินเข้าบัญชีอยู่เรื่อยๆเพื่อให้ เหมือนเป็นการเดิน statement นะคะถ้าเราจะซื้อบ้านนะคะหรือว่าถ้าลูกค้ายังไม่ได้ทำนะคะ
ครับ
มาจองกับเราก่อนเนี่ยแล้วเราก็ให้เวลาลูกค้าเดิน statement ได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะสามารถที่จะเดิน statement ได้แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งลูกค้ามาซื้อบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าจะมีเวลาที่จะเดิน statement ได้ค่ะบางคนเนี่ยรักที่ว่าหลายคนไม่อยากไปธนาคารขี้เกียจเอาเงินไปเข้าแบงค์นะมันยุ่งยากใช่ไหมคะส่วนใหญ่บางทีบางคนเก็บเงินสดไว้ค่ะ แต่พอมาซื้อบ้านกับเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่พยายามเอาเงินเข้าธนาคารเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ธนาคารเห็นว่าเรามีรายได้ค่ะแล้วก็เก็บบิลซื้อบิลขายเอาไว้เนี่ยค่ะสามารถทำได้นะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจ
ก็ มันก็เป็นที่มาเหมือนเช่นที่คุณรักบอกว่าเวลานั้นเรามาดู
ค่ะ
เลือกแปลงไว้ก่อนบ้านกำลังก่อสร้างก็คือในขั้นตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทางฝ่ายขายของเราเนี่ยก็จะให้ความรู้ความเข้าใจว่าจะต้องทำยังไง
ใช่ค่ะ
เพื่อที่ให้ธนาคารเขาเชื่อมั่นว่าเราสามารถผ่อนบ้านได้
ใช่ค่ะเขาให้ธนาคารก็เชื่อมั่นว่าเรามีได้จริงมีรายได้จริงแล้วก็สามารถผ่อนบ้านได้นะคะยิ่งเวลาลูกค้าผ่อนดาวมากับเราเนี่ยสมมติว่าผ่อนดาวกับเราเดือน20,000อย่างเงี้ยค่ะลูกพอแบงก์เขาเห็นเนี่ยเขาก็โอ้ลูกค้า มีเงินผ่อนดาวน์ทุกเดือนเนี่ยก็สามารถ
อ๋อ
แต่ว่าลูกค้ามีศักยภาพในการที่จะผ่อนกับแบงก์เพราะจริงๆเวลาผ่อนกับแบงก์จะถูกกว่าที่ผ่อนดาวน์กับเราด้วยค่ะนะคะ
อืม ครับ
ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ
โอ้
จัดแต่งเอาไว้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบหมดนะคะ มีผ้าม่านวอลเปเปอร์เฟอร์นิเจอร์ครบหมดใช่ค่ะ
อันนี้ก็เตียงขนาดใหญ่เลย
แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย มีชั้นวางทีวีด้วยนะคะ พื้นด้านบนเราจะใช้ พื้น
ลามิเนต
ลามิเนต
น่าจะใช่
ค่ะพื้นลามิเนตค่ะใช่ค่ะ จริงๆมันไม่ใช่ลามิเนตนะคะคุณทอมมันดีกว่าลามิเนตนะคะ
<laughs> ไม่ใช่นะครับ อืม
เดี๋ยวต้องถามน้องฝ้าย
ได้ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ความรู้ไปเรื่อยๆดูกับเราเนี่ยดูกับเพจข่าวอยุธยาเนี่ยก็ได้ความรู้ทุกเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้ผมได้รู้ความรู้เรื่องการก่อสร้างไปด้วยแล้วเนี่ย
ค่ะ นี่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นระเบียงด้านนอกค่ะนะคะ
อ๋อครับผม
นี่ค่ะ ระเบียงด้านนอกนะคะ ที่เราทำเอาไว้ให้นะคะ ก็อย่างบ้านหลังนี้เขาก็
อ๋อ
ต่อเติมเต็มหมดค่ะ
เขา ขออนุญาต เหมือนเขา ออกแบบเพิ่ม
ใช่ค่ะ เขาออกแบบเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ต่อ
อืม ก็ดูเป็นสัดเป็นส่วน
ใช่ค่ะ ต่อเติมเต็มหมด แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้อะไรได้ บางหลังก็ปิดทึบไปเลยก็มีค่ะนะคะ
อืม แต่ผมอยากจะบอกว่าเป็นระเบียงบ้านที่กว้างมากเดี๋ยวผมจะถอยหลังให้ดูนะว่ากว้างขนาดไหน
กว้างมากค่ะ กว้างมากค่ะ ค่ะ
<laughs> กว้างจริงครับกว้างมากจริง
แล้วก็ ค่ะ เนี่ยค่ะ สามารถที่ถ้าใครแบบอยากให้บ้านกว้างขึ้นอีกก็ต่อเติมเพิ่มได้
เนี่ยครับมันสามารถต่อเติมได้เนี่ยตรงนี้สามารถที่จะทำอะไรให้มัน
แต่ ต่อเติมได้ค่ะ ความแข็งแรงเขาเท่ากับตัวบ้านเลยค่ะ
พื้นที่
ค่ะเพราะว่าทุกอันน่ะที่เราทำแบบนี้ได้มันมีเสาเข็มทั้งหมดค่ะ
ใช่ครับเนี่ยมัน อืม
คุณภาพเสาเข็มก็เท่ากับตัวบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าต่อเติมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
อืม
ค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วระเบียงเนี่ยผมว่ามันเป็นระเบียงบ้านที่ปลอดภัยพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยมัน
ใช่ค่ะ ค่ะ สูงค่ะ
ใช่ครับมันสูง
ค่ะ คือเราทำระเบียงบ้านสูงเนี่ยเรากันเด็กค่ะ
เนี่ยสูงสูงสูงมาก
สมมติว่าพ่อแม่อยู่เงี้ยเผลอเด็กออกมานั่งเล่นออกมาเล่นนอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อาจจะพัดตกไม่อาจถ้าแบบนี้ไม่แน่นอนเพราะสูง
อาจจะพลัดตกได้ ใช่ค่ะทำไว้สูงเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเป็นสเลดค่ะสเลดแท้ค่ะนะคะ
และอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเหล็กด้วยนะครับเนี่ย อืม
คือข้อดีของสเลดแท้ก็คือเขาจะอยู่ได้นานนะคะ
ไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิมใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องแอบถามว่าเป็นแบบนี้ทุกหลังเลยใช่ไหมครับ
เป็นแบบนี้ทุกหลังเลยค่ะนะคะ
อืมบางคนก็อาจจะถามว่ากลัวว่าเป็นเพราะบ้านตัวอย่างไหม
เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ ทำแบบนี้ทุกหลังเลยค่ะ แต่ว่ากระเบื้องโรงรถเนี่ยเฉพาะบ้านตัวอย่างค่ะสวนเฉพาะบ้านตัวอย่างค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันหมดค่ะ ก็คือทำเหมือนกันหมดค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเรา
อืมบ้านเดี่ยวสองชั้นนี่มีกี่ห้องนอนนะครับ
3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ
อื ม
3ห้องนอน2ห้องน้ำ อันนี้พื้นที่ใช้สอย150ตารางเมตรค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านเดี่ยว2ชั้นที่มีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีกนะคะ ค่ะ มีหลายแบบนะคะ
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอเนี่ย
มีใหญ่กว่านี้ค่ะ ค่ะ
อันนี้กี่ตารางวาครับ
ตรงนี้40ตารางวา
ราคาเริ่มต้นครับคุณรักครับ
ราคาเริ่มต้น อันนี้แบบนี้มีหลังเดียวนะคะก็คือบ้านตัวอย่างนี้แหละค่ะอยู่ที่ 3,690,000 บาทค่ะ
อืม
3,690,000 บาทได้แบบนี้ไปเลยค่ะนะคะ 3,690,000 บาทเป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ที่ลูกค้าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะหลังนี้เหลือหลังเดียวสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ
เหลือหลังสุดท้ายเป็นบ้านตัวอย่างด้วย
เหลือหลังสุดท้าย ใช่ค่ะถ้าค่ะลูกค้าสนใจก็ได้หลังนี้ไปเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะนะคะเรื่องการยื่นกู้ธนาคารนะคะก็มาปรึกษากับทีมงานของเราได้ค่ะนะคะ
เดี๋ยวครับคุณรักครับก่อนจะจากไปบ้านนี้ครับผมเห็นข้อสังเกตว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราต้องทำทางให้มันลาดขึ้นไปจากพื้นถนนนะครับ
ที่ทำให้มันลาดเพราะว่า ตัวบ้านเราสูงกว่าถนนค่ะนะคะ
ครับ อืม
ตัวบ้านเราสูงกว่าถนนเยอะเลยนะคะเราถมดินสูงกว่าถนนค่ะแล้วก็ ตัวบ้านทุกหลังค่ะยกพื้นทั้งหมดเลยค่ะเวลายกพื้นแล้วอ่ะถ้าเราจะทำเท่ากับถนนเนี่ยไม่ได้เพราะว่าถนนจะเตี้ยกว่าตัวบ้าน
อืม คือตัวพื้นก่อนจะถึงตัวบ้านเนี่ยก็สูงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วตัวบ้านก็จะสูงขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะนะคะยกพื้นสูงขึ้นค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ